ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาไอ้รีวิวครับนั่นน่ะ รีวิวไอ้ ลำ เนาะ ลำโต นี่ครับผม12มิลเนาะ 12.5 มิลครับผม โตนอก16มิลครับนั่นน่ะเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้เบิ่งครับผมเพราะว่าเนี่ยครับของเพิ่งมาถึงเนาะเดี๋ยวแกะเบิ่งกันได้ครับผมนั่นน่ะเมื่อกี้ผมได้จ่อเบิ่งแล้วครับผม นี่ครับ ตัวน้อยก็มีนะครับผมตัวลำ6มิลครับนั่นน่ะนี่ครับผมได้สั่งเข้ามาครับผมลำ6มิลก่อนเนาะชมลำ6มิลก่อนนะครับนั่นน่ะ นี่ครับลำ6มิล ลำ6มิลนี่2หนครับผมเป็น2หนเนาะ6มิล2หนครับผมนี่ครับ เอาเสียมาใส่ปืนแอลกอฮอล์แล้วครับผมปืนแอลกอฮอล์เนาะ นี่ครับ ตัวนี้ก็สวยงามครับผมเป็นมีเนียมครับผมเป็น น่าจะเป็นมีเนียมแท้ครับมีเนียมกันสนิมครับผมเป็นแบบกันสนิมเนาะ นี่ครับ สั่งเข้ามาใหม่ครับผม แล้วก็จะมีตัวนี้ครับผมที่สั่งเข้ามาเมื่อกี้มาของไหนมาส่งครับ เดี๋ยวมาชมข้างในกันก็ได้ว่าหน้าตาจะเป็นแนวไหนเนาะนี่ครับผมสวยงามครับ12มิลครับตัวนี้ 12.5 ครับนั่นน่ะ เป็น 12.5 เนาะ 12.5 มิลหนา 1.5 ลำโตนอก นี่ครับผมขนาดสิพอดีครับ 1.5 ครับผมนี่ครับนั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้เบิ่งครับ นี่ครับผม แพ็กเกจมาดีครับนั่นน่ะแพ็กเกจมาสวยงามเลยครับผมลำนี่สวยเลยครับผม ข้างในนี่ครับนั่นน่ะ สวยเลยครับลำนี่ สวยงามครับนั่นน่ะนี่ครับ เกี่ยวเวววาวเลยครับนั่นน่ะสวยงามเลยหลอดนี่ นี่ครับ แวววาวเลยครับ ขนาด 12.5 มิลเนาะหนา ความหนานี่ 1.5 มิลครับผม 1.5 มิลลำโตนอก16มิลครับผมนี่ครับสวยงามเลยครับนั่นน่ะตัวนี้ สวยงาม โอ้ข้างในนี่งามครับนั่นน่ะ แวววาวเลยครับผมนี่ครับ สุดยอดครับสำหรับ ลูก12มิลเนาะ นี่ครับผม สวยงามเลยครับน่ะ อันนี้เขาจะแพ็กเกจมาดีครับผม แหน่นเยียดเลยครับ นี่ครับ สวยงามครับนั่นน่ะ ท่านใดมองหาอยู่กับไปหามาใส่ได้ครับผมนี่ครับสวยงามเลยครับเดี๋ยวผมจะแกะนี่ออก โอ้เหนียวแห้งครับนั่นน่ะ เดี๋ยวได้เบิ้งประมาณซ้ำนี่แหละครับผมสวยงามครับผม ขนาดยาว1 เมตรครับผมนี่ ขนาด2ท่อนนี่ซ้ำกันครับนั่นน่ะ ขนาด2ท่อนนี่เท่ากันเนาะนี่ครับ ขนาดเท่ากันนี่ครับ พอดีเป๊ะเลยครับนั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะสอดลำในเบิ่งครับ นี่ครับผม ขนาดความยาวนี่เท่ากันครับผมนั่นน่ะนี่ครับ ขนาดลำยาวเท่ากันเนาะ1 เมตรครับผมสวยงามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนผู้ใดสนใจก็หามาใส่ได้ครับนั่นน่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ